สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดรหัสศัพท์เศรษฐกิจ ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงคำว่าดุลการชำระเงินหรือ Balance of Payment กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงศัพท์อีกคำหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกัน ซึ่งก็คือคำว่า ฐานะการลงทุนระหว่างประเทศ หรือ International Investment Position ค่ะ ฐานะการลงทุนระหว่างประเทศ หรือ International Investment Position หรือที่เราเรียกกันว่า IIP คือยอดคงค้างหรือสต็อกณสิ้นงวดของสินทรัพย์และหนี้สินทางการเงิน ในบัญชีเงินทุนเคลื่อนย้ายในดุลการชำระเงิน ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง สินทรัพย์ ได้แก่ หนึ่ง คนไทยลงทุนโดยตรงในต่างประเทศ สอง คนไทยลงทุนในหุ้นหรือตราสารทางการเงินที่ออกโดย non-resident สาม การลงทุนในตราสารอนุพันธ์ สี่ การลงทุนอื่นๆ เช่น เงินให้กู้และเงินฝากในต่างประเทศเป็นต้น และ ห้า เงินสำรองระหว่างประเทศ สอง หนี้สิน ได้แก่ การลงทุนโดยตรงโดยนักลงทุนจากต่างประเทศ สอง non-resident ลงทุนในหุ้นหรือตราสารทางการเงินที่ออกโดย resident ไทย สาม การลงทุนในตราสารอนุพันธ์ และ สี่ การลงทุนอื่นๆ เช่น เงินกู้จากต่างประเทศ หรือต่างชาติฝากเงินในไทย เป็นต้น IIP เปรียบเหมือนการเช็คสต็อกในบัญชีเงินทุนเคลื่อนย้ายว่าณสิ้นไตรมาสหรือสิ้นปี ไทยมีสินทรัพย์และหนี้สินทางการเงินกับต่างประเทศอยู่เท่าไหร่ โดยสุทธิแล้วไทยเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ประเทศอื่นๆ ค่ะ ขอยกตัวอย่าง IIP ด้านสินทรัพย์เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ สมมุติว่าหีบสมบัติในรูปคือสินทรัพย์ต่างประเทศทั้งหมดของไทย IIP เป็นตัวบอกเราว่า เรามีเงินคงเหลือทั้งหมดในหีบนี้อยู่เท่าไหร่ ณ สิ้นไตรมาสหรือสิ้นปีนี้ คือเป็นข้อมูลสต็อกหรือ Balance นั่นเอง ส่วนบัญชีเงินทุนเคลื่อนย้ายใน บี โอ พี จะบอกเราว่ามีเงินเข้ามาเพิ่มในหีบหรือจ่ายออกไปจากหีบเท่าไหร่ ในระหว่างไตรมาสหรือปีนี้ เป็นเงินที่เข้ามาเพิ่มหรือเงินจ่ายจากอะไร เช่น จากเงินลงทุนหรือเงินกู้ยืม และเป็นของกลุ่มไหน เช่น จากภาครัฐ ธนาคาร บริษัทเอกชนทั่วไป เป็นต้น หรือที่เรียกว่าเป็นข้อมูลประเภทโฟลว์นั่นเองค่ะ ได้ค่ะ เพราะบางครั้งสินทรัพย์หรือหนี้สินอาจมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากสาเหตุอื่นๆก็ได้ อย่างเช่น จากการที่ราคาหุ้นหรือราคาตราสารหนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลง หรือเกิดจากการอ่อนค่าแข็งค่าของเงินบาทเทียบกับสกุลเงินอื่นๆ เป็นต้น ขอยกตัวอย่างประกอบให้เห็นภาพนะคะ สมมุติว่าไทยมีการกู้ยืมเงินจากต่างประเทศ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ ใน IIP ด้านหนี้สินก็จะบันทึกว่าไทยมียอดคงค้างเงินกู้ยืมจากต่างประเทศ เทียบเท่ากับ สามพัน ล้านบาท แต่หากเวลาผ่านไป หนึ่ง ไตรมาส ปรากฏว่าเงินบาทอ่อนค่าลงมาเป็น สามสิบเอ็ด บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ ใน IIP ด้านหนี้สินก็จะบันทึกว่าไทยมียอดคงค้างเงินกู้ยืมจากต่างประเทศ เทียบเท่ากับ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ดังนั้นจะเห็นได้ว่ายอดคงค้างหนี้สินของไทยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ล้านบาท ทั้งที่ไม่ได้มีการกู้ยืมเงินเพิ่มขึ้นเลย แต่เป็นการเพิ่มขึ้นจากการตีมูลค่าตามอัตราแลกเปลี่ยนล่าสุดเท่านั้นค่ะ หากชอบรายการของเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง YouTube Bank of Thailand เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้ข่าวสารด้านเศรษฐกิจการเงิน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับรายการถอดรหัสศัพท์เศรษฐกิจ รายการที่ช่วยไขข้อสงสัยให้กับหลายคนที่อ่านข่าวเศรษฐกิจแล้วงง ให้สามารถเข้าใจได้มากขึ้น เพราะเรื่องเศรษฐกิจการเงินไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ